นำทุกท่านกลับมาที่สนาม 80 พรรษาสนามล่างครับกับฟุตบอล
น้องๆทั้ง 4 ทีมก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ในรอบ 4ทีมสุดท้ายครับสนามที่1ครับเป็นทางด้าน
7 คนครับ ช้างฟุตบอลคลับ
เดวิดเดบาร์พบกับวีซ่าซันนี่นะครับ
2024 รอบรองชนะเลิศแล้วครับ
สองทีมนี้
DAVID LE BRAS ครับในชุดสีฟ้ากับวีซ่าสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาในชุดสีขาว
หนึ่ง
เริ่มเกมครับเป็น
เริ่มเกมครับ
DAVID LE BRAS ครับเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนครับ แทงออกมาจังหวะนี้เลอบาส ยิงเลยครับโอ้โห DAVID LE BRAS ครับที่สนามหนึ่งในรอบรองชนะเลิศครับ DAVID LE BRAS กับวีซ่าสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาสนามหนึ่งส่วนสนามสองนี่จะเป็นฟ้าใสรวมรถบ้าน FC กับ คชสารเปรมปีชุมแพครับโอ้โหมาจากชุมแพนี่ขอนแก่นนะ
สำหรับรุ่น 12 ปีก็เตรียมตัวเลยครับสำหรับ
แทงออกมาอีกครับ
4 ทีมนะครับ
ปาม ได้ไหม
มี
ยังไง ยิง
คู่ต่อไปครับที่ยากหลาย
ว้าว เรียบ
นะครับพบกับทางด้านสไตรเกอร์นะครับ
เรียบ ร้อย 1-0 ครับ DAVID LE BRAS ยิงออกนำวีซ่า ข้ามคานครับโอ้โห เป็นเตะมุมของวีซ่าสารศาสตร์ครับ เอ้า ยิงโอ้โห ยิงโอ้โหติดเซฟครับยิงโอ้โหตามตะคุบไม่ได้ครับ
ของครึ่งแรกครับตรงนี้
เป็นบอลตั้งเตะของวีซ่ายกยาวๆมาติดผู้เล่นของเลอบาสจิ้ม
ห่างออกเป็น 3-0ครับเสื้อสีแดง
เลอบาส โอ้โห เลอบาสยาวเข้าไม่เข้าโอ้ยเกือบไปแล้วครับ ยกมาจังหวะนี้ครับติดผู้เล่นของวีซ่าอยู่วีซ่าอ้าวเจอเลอบาสดักได้เลอบาส แทงไปไม่ได้ครับเตะออกมาได้ครับเลอบาสไปแล้วครับเลอบาส ส่งมาทางด้านขวาของยิงเรียบ เรียบ เรียบร้อย กลายเป็น2-0ครับ
ถ้าเสมอก็จะเป็นการเตะจุดโทษฝั่งละ3คนเฉพาะเก็บผู้เล่น
มาแล้วครับยังไงครับยิง
ตัวในสนามเท่านั้นนะครับ
ไม่ได้ครับจังหวะนี้แถวสองยังเป็นบอลของเลอบาส ล้มลงไปจังหวะนี้ฟาวเอาแล้ว โอ้กดดันยิง ไม่ได้ครับเตะทิ้งออกมาก่อนโอ้โหได้ครับเอาแล้วยังไม่ออกบอลยังไม่ออก บอลยังไม่ออกเอาแล้วครับเป็นบอลทุ่มของวีซ่าครับเลอบาสโอ้โหไปได้ครับไปได้แล้ววีซ่าวีซ่าวีซ่า วีซ่าเข้าทางเลอบาส เลอบาส เลอบาส เลอบาสไม่ได้ครับจังหวะนี้เลอบาสยิงอ้าวยังไงครับ เข้าไหม เข้าไม่เข้าครับเข้าครับโอ้เรียบร้อยไปแล้วครับ มันมีบอลสองลูกก็เมื่อกี้นี่เลยไม่แน่ใจว่ายังไงครับโอ้กลายเป็นเข้าครับ 3-0 ครับ เลอบาส เลอบาส เลอบาสเอาแล้ววีซ่าแยกได้ ปั๊มไปจังหวะนี้ยิงไม่ได้ครับ กลายเป็นเตะมุมของวีซ่าสารศาสตร์ครับโอ้โห ยกมาซ้าว สกัดเข้าประตูตัวเองครับผู้เล่นของ DAVID LE BRAS ครับเอาครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ 1-3 ครับ1-3ครับกับการเสียลูกแรกแบบนี้ครับเอาแล้วครับ วีซ่าโหมแล้วครับตอนนี้วีซ่า วีซ่า วีซ่า เลอบาส ใส่ต่อครับสำหรับเลอบาสเลอบาสเลอบาสโอ้โหสวยครับจังหวะนี้เลอบาสไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ ยกมายาวๆมายังไงแล้วก็อ้าว โอ้มาเสียง่ายๆครับลูกนี้ครับ โอ้กลายเป็น4-1ไปเลยครับโอ้ ปั๊มจังหวะนี้วีซ่าได้แล้ววีซ่าได้ไหม วีซ่าแทงออกมาทางด้านขวาแล้วก็ ยิงเอาแล้วเรียบเรียบเรียบร้อย 2-4ครับไล่ขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับ วีซ่าเปิดมา
ความเป็นฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างจะห่างพอสมควรนะครับ
ไล่ขึ้นมาจังหวะนี้กระแทกกันจังหวะนี้กรรมการไม่ได้ว่าด้วยครับเอาแล้วครับวีซ่าแยงเข้าไปแหม
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ท้ายเกมนะครับ
เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
ก็อย่างที่ว่าบางทีมผู้ปกครองตามมาเชียร์ตามมาให้กำลังใจครับโดยเฉพาะตรงนี้เป็น
ยิง อ้าวไล่ขึ้นมาแล้วครับ
วันอาทิตย์นะครับ เอาละครับวีซ่าไล่มาแล้วครับ
เป็น 3-4ครับเอาแล้วครับไม่แน่แล้วครับแบบนี้ครับ
4 ประตูต่อ 3 กระบวนการโอ้โห
โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแม
ก็ ให้กับ เจ้าเดวิดเบลาไม่ทันนะครับ
่ ไม่ทันครับไม่ทันครับโอ้จบเกมไปแล้วครับ
จบเกมเป็นทางด้านเดวิดเบลาครับ เข้าไปทะลุ
กลายเป็น DAVID LE BRAS ครับเอาชนะวีซ่าสารศาสตร์ไปได้
ลุยรอทิ้งครับ ด้วยสกอร์
ด้วยสกอร์4-3ครับ